โอ้เพิ่งปล่อย
นักสู้จากอำเภอเขมราฐ คุณจะทำได้ไหมขอให้โชคดีโคกเจริญหนึ่ง
ไปทางนั้น
เขาคือโคกเจริญหนึ่ง โอ้ยไปทั้งคัดอีกเลยบาทนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาใกล้ๆพี่ มาติดต่อสื่อสารนำกันนะครับ
หมุนอยู่ว่ะ
โอ้ยมาตำกับ200แล้วไฟ คุณจะสองบังกับ200กัน ไฟเก่าบ้าง ที่เตรียมซื้อขายไว้ว่ามันก็คนมาตามที่หลังกู ไฟขันยังโหนั่นไฟหน้าน้องบัวเบิ่งบ่ได้เกี่ยวจุด ดู
ปล่อยแก้วปล่อยอยู่ยังก่อนเขื่อนหน้าจานัดเขื่อนบ้านมันไหว
ไปทั้งหมด วัดผิด
นี่คือโคกเจริญ
230กว่าไปหนึ่ง
ที่เรียบร้อย
เขื่อนมันไหวเขื่อนยังหน้าไปจู ผมนั่นสิลงหน้า
เออช่วงน้องน้ำ
ปล่อยเขื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับกลาง
ไป
ชัดเจน
ฟัดตั้งลำกันเลย
เอามาเนี่ย
ปัน
ชัดเจนชุมนุมก็
แค่มันก็หน่อยๆละ30กว่า
ติดคนลงมาเรื่อยๆอาการเดิมบ่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ
ธรรมดาเพิ่นสิจับเพิ่นจับ
ฝาก้อนขาวๆยังไงเนี่ยอาจารย์เนอะ นี่ครับดำๆลงมาเลยมุมหัวฝ่านะครับ ชัดเจนดีติดต่อสื่อสารได้ตลอดนะครับ
ถ้าบางตัวเด่นเงินซ้ำอีก
เบา 240ทำได้ไหม
ผมยังไปพลาด
สู้ได้บ่ไล่ได้บ่ อย่าเปลี่ยนอาการประคองลงมาเรื่อยๆโคกเจริญทำได้ไหมนั่นนี่ครับผมไปโอ้โหเลย
บางนึงบ่30บางนึงก็13
ไอ้บ่เห็นยางมาหาเราได้กินเดี๋ยวสิเบิ้งนี่ผมไป85 องศาจากพื้นดิน เบิ้งช่องแคบมรกา ช่องแคบมรกาเมฆขาวเมฆไล่ปิวๆเดี๋ยวก็มาฮอดจะดันเด้อ ตอนนี้โอ้เบา มาก เบาคือเบาเร็วคือเร็วเห็นคือเห็น ไม่เห็นคือเห็นขอเสียงนะครับ
ว่าไฟซุ่มยอกันบ่
เอาผ่านช่องแคบมรกามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่าน เดี๋ยวดูมุมอ่าวไทยนะครับขอบฟังอ่าวไทยกำลังเขาว่า ขับเคลื่อนมาเรื่อยๆเบามากๆ กล้องผมนี่เห็นชัดเจนแล้วนะวอดหินรูปโดดเนี่ย ขยับถือช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบาดี นี่คือโคกเจริญหนึ่งบนฝาเงาๆขาวๆด้วยกันเด้อ
มันเคยใส่กันมา
บนปากแหลมๆครับเคลื่อน ฝ่าขาว
ผมยังเคยเล่นกับกูเลยอยู่หนองน้ำที่ไกลนี่ลอยกระทง
บังไฟค่อยขยับลงมา เรื่อยๆกลางโค้งฝ่าขาวด้วยท่านเนอะ เบาๆนะครับ
สนามมาเนี่ยเมื่อนี้เขาก็ได้ที่สาม
เบาลงมาเบาลงมา บึงก้นฝ่าขาวขอบฝ่าขาวล่าง หมุนลงมาเป็นที่เรียบร้อย จับตาฝ่าขาวสองสามก้อนเลี้ยงกันเป็นแถว ลงซ้ายนะครับท่าน
ขนาด
เห็นทุกเม็ดทุกหน่วยบ่ต้องสืบนะครับช่องนี้เป๊ะๆเลย
โอ้ปลายเสบียง
ไหลลงมาเรื่อยๆชัดเจนติดต่อสื่อสารได้ตลอด
รับปลายไม้ ก็ยังสูงครับ
โอ้ยอย่ามาเตะสายไม่ผมนะครับเด้อ
มาส่องลัดเอ้าเห็นอยู่ครับ
ชัดเจน ยังอยู่เหนือใบไม้นะท่านเด้อนะครับ
โอ้ยไปไกลแฮง
รับใบไม้ จังหวะสุดท้ายลดระดับ 3 2 ตึ้ง
ลดระดับ ต่ำลงมา
เลขที่ออก242 วินาที นี่คือเวลาของพวก